안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มามอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนุ่มๆสุดฮอตนะครับอย่าง WayV นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ WayV เนี่ยได้มีการประกาศคัมแบ็กพร้อมกับปล่อยโปสเตอร์ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ตื่นเต้นกันแล้วกับมินิอัลบั้มที่ 4 ที่มีชื่อว่า Phantom นั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นกันมากๆเลยสำหรับแฟนคลับของ WayV ทุกคนนะครับที่รอคอยผลงานใหม่ของหนุ่มๆ WayV ในครั้งนี้เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับอย่างเป็นทางการเลย พร้อมกับรูปโปสเตอร์ 2 รูปด้วยกันนะครับเป็นรูปปกอัลบั้มที่บอกเลยว่าสุดหรูแล้วก็ดูน่าค้นหาดูลึกลับมากๆกับหน้ากากมงกุฎอันนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัวทีเซอร์โปสเตอร์อีกหนึ่งรูปนะครับเป็นรูปของหนุ่มๆ WayV มีเพียงสมาชิก 6 คนเท่านั้นนะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่น่าเสียดายมากๆ แฟนๆของ WayV ทุกคนนั้นเนี่ยกำลังจะตื่นเต้นกำลังจะดีใจ แต่ก็เหมือนดีใจได้ไม่สุดจริงๆนะครับ เพราะว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของ WayV มีสมาชิกที่จะคัมแบ็กทำกิจกรรมร่วมกันเพียงแค่ 6 คนเท่านั้น คนที่ขาดไปเนี่ยนั่นก็คือลูคัสนั่นเองนะครับ ลูคัสสุดหล่อของเรานั้นเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ WayV และเมื่อคืนที่แล้วนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มี #ลูคัสนะครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาแฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดถึงกันว่าการคัมแบ็กของ WayV ในครั้งนี้ไม่มีลูคัสเนี่ยคงจะเหงาไปหน่อยนะครับแฟนๆทุกคนที่ติดตามเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่า WayV ขาดอะไรไปบางอย่าง แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยพร้อม support กันมากๆไม่ว่ายังไงก็ตามการกลับมาครั้งนี้ของ WayV เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แฟนๆเนี่ยรอคอยมานานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ถูกโจมตี หรือว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยเลยนั่นก็คือทางค่ายนั่นเองนะครับ ค่ายต้นสังกัดของ WayV นั่นอย่าง SM Entertainment แฟนๆเนี่ยก็มาบอกกันว่าจะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหม ทำไมถึงไม่ออกมาชี้แจงไม่ออกมาพูดถึงอะไรเลย ว่าสาเหตุที่ลูคัสไม่ได้เข้าร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้ หรือว่าการคัมแบ็กครั้งนี้เป็นเพราะอะไร ช่วยชี้แจงสาเหตุที่แน่ชัดกว่านี้หน่อยได้ไหม นี่คือไม่ออกมาพูดอะไรไม่ออกมาชี้แจงอะไรเลย แฟนคลับเนี่ยก็อยากรู้มากๆ ว่าสาเหตุหรือเหตุผลนั้นเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะดราม่าซึ่งก็ผ่านมานานแล้ว จนเรื่องราวเนี่ยมีการคลี่คลายไปบ้างแล้ว แฟนๆรอคอยกันมากๆเลยกับการเห็นลูคัสกลับมาทำงานอีกครั้ง กลับมาอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆอีกครั้ง แล้วก็กลับมาหาแฟนๆอีกครั้ง ในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ต่างบอกกันว่าไม่รู้เลยว่าลูคัสเนี่ยเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่มีความสุขดีไหม มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับลูคัสบ้าง ไม่มีใครเนี่ยที่จะสามารถติดตามหรือว่ารู้ข่าวของลูคัสได้เลย และยิ่งมีการประกาศคัมแบ็กของ WayV แบบนี้เนี่ยแฟนๆในตอนแรกที่เห็นก็คือตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับ รอมากๆว่าจะมีรูป member 7 คนออกมาหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย member นะครับที่จะเข้าร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้มีเพียงแค่ 6 คนเท่านั้น แต่ยังไงแฟนๆก็ยังยืนยันว่าจะ support WayV กันต่อไปอยู่ดี แต่ในการ support WayV ครั้งนี้ก็จะเป็นการ support ไปพ พร้อมๆกับการสาปค่ายไปด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ WayV รู้สึกยังไงกันบ้างตื่นเต้นกันมากหรือเปล่ากับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ WayV รวมไปถึงรู้สึกยังไงกันบ้างที่การคัมแบ็กครั้งนี้ของ WayV นะครับมีเพียงแค่ member 6 คนเท่านั้นไม่ได้มีลูคัสเนี่ยเข้าร่วมการทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มๆ WayV กันนะครับจะมาในวันที่ 9 เดือนธันวาคมนี้หรือว่า 9 เดือน 12 นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ WayV ใน Phantom กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง